ไลฟ์สดทุกวันทำคลิปทุกวันเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ ยิ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ต้องยิ่งทำให้ดูอยู่ให้เห็นและสอนให้เป็นอะไรที่เขาทำกันเราต้องทำเป็นสองเท่า ยิ่งทำเยอะก็ยิ่งมีความรู้มาสอนเยอะ นอกจากทำคลิปและไลฟ์สดแล้วครูหนิงก็เข้าสอนทีมงานในกลุ่มปิดทุกวันค่ะ เทรนงานคนใหม่และดันคนเก่าให้เป็นครูเป็นโค้ชสิ่งที่เราไปเรียนมา เอามาลงมือทำแล้วก็สรุปเอาไปสอนต่อ เคล็ดลับความสำเร็จของครูหนิงก็คือ สิ่งที่เรารู้ทีมงานทุกคนต้องรู้เหมือนเรา ไม่เคยห่วงวิชาและไม่เคยกักความรู้ค่ะ เทให้หมดหน้าตักจงใจสร้างให้เขาสำเร็จให้เขาทำงานอย่างมีคุณภาพและเขามีความสุข เมื่อเขามีความสุขเขาก็จะดูแลลูกค้าอย่างดี ลูกค้าติดธุรกิจโตลูกค้าไม่ไปไหน พวกเราก็อยู่ได้ค่ะสำคัญที่ว่าหันมาเมื่อไหร่ก็ต้องเจอเราค่ะ ช่วยกันทำการตลาด ช่วยกันมาทำคลิป ช่วยกันไลฟ์สดให้คนเห็นแบรนด์เราเยอะมากที่สุด นี้จึงมีคนรู้จักแม่มดออนไลน์กันเยอะมากๆ โดยเฉพาะใน TikTok แต่เหนือสิ่งอื่นใดสินค้าของเราก็ต้องมีคุณภาพ ลูกค้าประทับใจ คนขายก็ไม่ต้องอาย พูดอะไรก็เต็มปากเต็มคำ ของดีจริงไม่ต้องมีสคริปต์ใครประทับใจแบบไหนก็ออกมาพูดแบบนั้นทำให้ทีมงานรักในสิ่งที่ทำได้ ธุรกิจเติบโตแน่นอนค่ะ เจอกันในไลฟ์นะคะ